ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการ ทำขนมลาแบบม้วนโรยหน้าน้ำตาลนะคะ นี่ก็คือลาเช็ด หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลาแผ่นหรือ ลาชั่งกิโลนะคะ จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ วงกลมใหญ่ ค่ะ รูปร่างของลาชั่งกิโลนะคะ ก็จะเป็นคล้ายกับ แหนะคะ ก็จะสาธิตการทำลา โรยหน้าน้ำตาลนะคะ พับขนมลาให้ได้โดยประมาณนะคะ แล้วก็ อันนี้น้ำตาล โรยบนขนมลาเลยค่ะ แล้วก็ม้วนให้แน่นนะคะ ก็จะได้เป็นแบบม้วน ม้วนให้แน่นค่ะ ค่ะเราก็จะได้ ลักษณะแบบนี้นะคะเป็น ประเภทการแปรรูปขนมลาม้วน โดยโรยหน้าน้ำตาลนะคะ ค่ะ